สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
บ่ต้องลำบากอีกแล้ว พี่น้องทางบ้าน ถูกลอตเตอรี่ 12 ล้าน ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศรางวัลประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 รางวัลที่ 1 097863 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 21 ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่ 1 ด้วยนะคะสำหรับชาวจังหวัดยโสธร โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า รางวัลที่ 1 12 ล้าน พี่น้องทางบ้านคำครตา ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ยินดีด้วยจ้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ